พูดถึงเรื่องราวของเราในค่ำคืนวันนี้ดีกว่าคุณแนส
ครับอือฮึ
โอ้โห จากเกมที่ชนะเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ตอนนั้นนี่โอ้โหผมรู้สึกว่า เฮ้ยหัวใจมันพองโตอ่ะ แมนยูไนเต็ดมันใช้ได้ว่ะใจมันสู้พอใจมันสู้มันก็โอเคมันก็พอได้นี่ว่าเล่นกับแมนซิตี้มายิงช่วงท้ายเกมคิดว่าโมเมนตัมมันควรจะกลับมาคิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันน่าจะดียิ่งขึ้นแต่เปล่าเลยครับ พอหลังจากจบเกมนั้นเหมือนสิ่งที่คุณโพสต์ไปอะครับ <laughs> มันก็เป็นจริงอย่างที่คุณ
แล้วตอนนั้นผมก็โดนบ่นด้วยแบบเอ้ยคุณแนทคุณไม่ดุมดำกับชัยชนะเอออย่างน้อยชนะแมนซิตี้คุณไม่ดีใจเหรอก็เข้าใจก็ดีใจมันก็ทำได้ดีแต่กลัวว่ามันจะก็เป็นแค่แบบชนะทีมใหญ่เกมเดียวแล้วกลับไปเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นมาแล้วก็ตามนั้นอืม
อืม อืม เออ อืม คือ คือสิ่งที่นัทพูดนะครับมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนรู้อนาคตนะครับสิ่งที่มันได้เขียนไปอะครับผมก็อ่านนะผมอ่านแต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยรอบนี้ขอได้ไหมวะขอแบบมันไม่เป็นเหมือนในยุคเอริกเทนฮากได้หรือเปล่าในการเจอกับทีมเล็กๆหลังจากที่ชนะแมนซิตี้ อ่ะก็มาแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคาราบาวครับแต่นี่ก็เข้าใจได้คาราบาวครับ
บอลถ้วยรายการไม่ใหญ่มากอืม
บอลถ้วยมันก็มีโอกาสตกรอบได้ไม่เป็นไรหรอกวันนั้นโดนนำก่อน3ลูกแล้วไล่มาเป็น2-3สุดท้ายก็แพ้ไปแบบฉิวเฉียด4-3ก็เป็นเกมที่แมนยูก็สู้ได้ดีแต่ก็อาจจะมีจุดที่แบบว่าเสียลูกเตะมุมอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่เกมนั้นก็ให้อภัยได้อยู่
อืม
จากนั้นนะครับในวันเสาร์หรืออาทิตย์ว่าวันอาทิตย์ เจอกับบอร์นมัธ
อืม
ก็เข้าใจว่าเฮ้ยเกมพรีเมียร์ลีกอาจจะต้องเน้นสักนิดนึงในการเจอกับบอร์นมัธ แต่กลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านแพ้บอร์นมัธไป3เม็ด แพ้2 เกมรวด
อืม
เท่านั้นยังไม่พอนะครับความบัดซบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ในเกมนัดล่าสุดนี้ก็แพ้ไปอีกครับ เท่ากับว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดนี่3เกมหลังสุดนะครับ
แพ้วูฟ
แพ้คู่ต่อสู้3เกมรวด แพ้สเปอร์แพ้ บอร์นมัธแพ้วูฟแฮมตัน แล้วก็ดูจากโปรแกรมของแมนยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมเล่นกับนิวคาสเซิลในคืนนี้เล่นในบ้านดีหน่อยเจอนิวคาสเซิลแต่แมนยูแพ้มา3เกมรวดนิวคาสเซิล4เกมหลังสุดครับชนะรวดทุกนัด แล้วก็ไอ้4เกมที่ว่านี้ครับยิงประตูใส่คู่แข่งเกมหนึ่งไม่ต่ำกว่า3ลูกเกมรับเสียประตูให้กับคู่ต่อสู้แค่ลูกเดียว นั่นหมายความว่าตอนนี้นิวคาสเซิลกำลัง top form แบบสุดขีดนะครับ
อืม
หลังจากนั้นนี่คือนัดส่งท้ายปีเก่า ส่วนนัดต้อนรับปีใหม่ 5 มกราคม แมนยูไนเต็ดจะยกพลบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะฮะ ซึ่ง ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครทุกรายการมา 23 นัดติดต่อกัน ตอนนี้แต้มแมนยูกับลิเวอร์พูลครับ real time ตอนนี้ห่างกัน 23 แต้ม ผ่านมา 18 นัด ห่างกัน 23 แต้ม เท่านี้ครับก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีนะครับ ว่ามันบอลคนละชั้นกันนะครับ
คุณเคยบอกว่าอะไรนะแมนยูไนเต็ดจะบุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ เดี๋ยวมาคุยกันช่วงท้ายว่าคุณยังคิดเห็นเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วกัน
โอเค แล้วก็ เท่านั้นไม่พอ หลังจากเจอลิเวอร์พูลครับ มันเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดรูเบนอโมริมกูเลยนะ <laughs> มีเกม FA ครับบุกไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียม โอ้โหครับ ดูจากทรงแบบนี้ มีโอกาสที่จะแพ้รวด 6 เกมติดต่อกัน คุณแนทคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ
ถ้าจะไม่แพ้ 6 เกมติดต่อกันเนี่ย คือเอาจริงๆนะ 3 เกมข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสแพ้รวดจริงๆ คือตัดไอ้แบบเฮ้ยคุณเป็นแฟนแมนยูคุณต้องให้กำลังใจ คุณจะมาแช่งทีมตัวเองแพ้ได้ยังไงทำไมวิเคราะห์แบบนี้ไม่ได้เอามุมของการเชียร์ทีมกันไปก่อน คือ ถ้าจะเป็นมุมในการเชียร์ทีมเนี่ย บอลมันก็เชียร์ให้ชนะได้ทุกทีมนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมใช้คำว่ามันหนักและมีโอกาสแพ้ทั้ง 3 นัด เกมนี้นะครับ การดวลกับนิวคาสเซิลเนี่ย ผมใช้คำว่าไม่ว่าจะเป็นกองกลางนะ แล้วกองหน้าเนี่ย 2 แดนเนี้ยคือแดนที่เราเป็นรอง นิวคาสเซิลชัดเจนประตูแล้วแต่การถกเถียงแล้วกันนะครับ ก็ถ้าโอนาน่า เหวอเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าเอาแน่ๆคือหลังหน้ากับกลางเนี่ยเป็นรอง ผมว่าข้างหลังเนี่ยพอวัดกันได้ แล้วกลางเนี่ยคือจุดยุทธศาสตร์ในการเล่นฟุตบอลสมัยนี้ นะครับ กลางเขาเนี่ยโทนาลี่กับกิมาไรส์เนี่ยนะครับ เอาแค่ว่าอูกาเต้ไม่โดนแบนนะ ถ้าสมมติอูกาเต้ไม่โดนแบนนะ อูกาเต้ลงก็เหนื่อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้คือโทนาลี่โชลินตอนกับบรูโน่กิมาไรส์เนี่ย รูปร่างนะ บึกบึนแข็งแกร่งนะครับ เข้าปะทะหนักโทนาลี่เนี่ยมีทั้งการเข้าปะทะ มีทั้งคลาสบอลเหลี่ยมบอลเชิงบอล นะครับ จังหวะบอลโทนาลี่เนี่ยเปลี่ยนได้นะ ทั้งการตัดบอลเปลี่ยนจากรับเป็นรุก นะครับ ฉะนั้นกลางของนิวคาสเซิลเนี่ยมาเจอกลางของแมนยูไนเต็ดที่คาเซมิโร่สภาพร่างกายโรราลงเมนูก็ฟอร์มตก แล้วมันออกหน้าอื่นยากด้วย คือต่อให้เป็นคริสเตียนเอริกเซนก็ลำบาก เพราะว่าพลังงานแทบจะไม่เหลือแล้ว นะครับโทบี้คอลลิเยอร์ก็ดาวรุ่งนะบรูโน่เฟอร์นันเดสฟอร์มตกครับควบคุมอารมณ์ไม่ได้ติดโทษแบนด้วย
แต่ปัญหาคือณเวลานี้ครับ สิ่งที่มันแย่ตามมาก็คือว่านอกจากเกมรุกมันยิงประตูไม่ได้ เกมรับแม่งเสือกเสียประตูง่ายด้วย โดยเฉพาะจากลูก
ตั้งเตะ
set piece พอเสียลูกจากลูก set piece อย่างเงี้ยนึกออกไหมเหมือน เกมล่าสุดนะครับ ที่เจอกับวูล์ฟแฮมตัน ถ้าย้อนกลับไปนะโอเคการที่เสียบรูโน่ไปนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญแต่อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แมนยูเละในเกมนั้นนะครับก็คือการที่ เสียลูกเตะมุมแล้วก็โดนมัตเทอุส คุนญ่าเตะมุมโค้งเข้าไป ในเรื่องของแง่ของกำลังใจผมรู้สึกว่าพอมันมาเสียประตูอะไรลักษณะแบบนี้ครับมันยิ่งไปกันใหญ่ไงมันเหมือนแบบ
อืม
เฮียแม่งกูก็ทำดีแล้วแต่ทำไมกูต้องมาเจอลูกอะไรแบบนี้วะมันก็เลยอาจจะทำให้ฟอร์มการเล่นมันก็อาจจะ ดู drop ลงไปอารมณ์คล้ายๆกับแมนซิตี้ครับในเวลานี้ ที่ความมั่นใจมันไม่มีครับ มันต้องหาจุดเปลี่ยนให้เจอ